สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวัดความสูงของต้นไม้นะคะ โดยใช้เครื่องมือ Haga altimeter นะคะ อุปกรณ์ในการวัดก็จะประกอบไปด้วย Haga altimeter นะคะ และ Target Plate นะคะ Target Plate ตัวนี้นะคะ จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการวัดระยะจากต้นไม้นะคะ ถึงตำแหน่งที่เราจะทำจะทำการวัดนะคะ โดยใน Target Plate นะคะ จะมีระยะกำหนดนะคะ สิบห้า เมตรนะคะ ยี่สิบ เมตร ยี่สิบห้า เมตร และ สามสิบ เมตรนะคะ ซึ่งระยะที่กำหนดนี้จะเหมือนกับระยะที่อยู่ใน Haga นะคะ สามสิบ เมตรนะคะ ยี่สิบห้า เมตร ยี่สิบ เมตร และ สิบห้า เมตรนะคะ โดยในการเลือกระยะนี้นะคะ จะขึ้นอยู่กับต้นไม้ที่เราจะทำการวัดนะคะ ถ้าเกิดต้นไม้สูงไม่มากนะคะ เราจะกำหนดระยะทางระยะห่างจากผู้วัดถึงต้นไม้นะคะ ที่ สิบห้า เมตรนะคะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ เราจะทำการวัดต้นสักต้นนี้นะคะ เราจะกำหนดระยะเป็น สิบห้า เมตรนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราจะทำการเล็งโดยใช้ช่องเล็ง ที่ด้านข้างของตัว Haga นะคะ ไปที่ Target Plate นะคะ จะปรากฏภาพจริงและภาพเสมือนนะคะ เราจะทำการเดินถอยหลังนะคะ ให้ภาพเสมือนไปทับกับภาพจริงที่ Target Plate ที่ต้นไม้ค่ะ ตอนนี้นะคะ ภาพเสมือนนะคะ ก็ได้ทับกับภาพจริงเรียบร้อยแล้วนะคะ ตำแหน่งจากต้นไม้ถึงตัวผู้วัดก็คือ สิบห้า เมตรนะคะ จากนั้นเราทำการปลดล็อกเข็มนะคะ เพื่อที่จะทำการวัดความสูงของต้นไม้ เล็งสายตาไปที่จุดเล็งนะคะ ไปที่โคนของต้นไม้ค่ะ และทำการล็อกเข็มค่ะ ได้ที่หนึ่งนะคะ ปลดล็อกเข็มอีกครั้งค่ะ เล็งไปที่ปลายยอดค่ะ ทำการล็อกเข็มนะคะ ได้ที่ สิบเอ็ด นะคะ เราก็จะนำมาบวกกันนะคะ ได้ความสูงของต้นไม้เป็น สิบสอง เมตรค่ะ